ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามราชวิถีนะครับเป็นเหลี่ยมซ้อมของเจ้า กุ้งนะครับยกให้น้องเฟสนะครับฝั่งนี้เป็นพี่โยนะครับ ยกให้น้องดาบุญนะครับน้องนาบุญแลกข้ามฟรีกับน้องเฟสนะครับ เป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับเป็นสนามราชวิถีนะครับสนามสวยนะครับบรรยากาศได้นะครับวัน นี้คงอยู่ยาวๆจนถึงเที่ยงคืนฉลองขากล้องใหม่ด้วยครับโดนตะกร้อไปแล้วนะครับ กำลังตั้งขากล้องนะครับ น้องเฟสเตะมาเต็มเหนียวเลยครับ ถ้าเป็นขากล้องตัวเก่าคงเรียบร้อยไปอีกนะครับนี่เป็นขากล้องตัวใหม่ยังไม่ได้ ดึงดีเลยครับ ล้มทั้งยืนเลยขากล้อง แต่เป็นของตัวเก่าแตกแล้วครับ ทักทายคุณสมัยนะครับ ที่อยู่ทาง ต่างประเทศนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามทางมาเลเซียนะครับขอบคุณ FC จากมาเลเซียนะครับ เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดภาพชัดไหมครับ สนามสวยมากนะครับสนามราชวิถีนะครับในบรรดาสนามซ้อมนะครับผมว่าสนามนี้สวยแล้วครับ เป็นสนามที่ดีมากๆนะครับ แต้มนำ 3-1นะครับ โยเสิร์ฟไปเจ้ากุ้งยกขึ้นมาน้องเฟสว่าไงเตะเรียบร้อยโอ้ย เป็นศึกแลกข้ามระหว่างน้องนาบุญกับน้องเฟสนะครับ ทักทายทั้ง21ท่านที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยเดชนาคู่สร้างนะครับหรือป๋าพงนะครับ ผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งฝ้าทั้งกระจกทั้งอลูมิเนียมนะครับต้องการอุปกรณ์ก่อสร้างไม่ว่า ตะปูเหล็กไม้นะครับติดต่อเดชนาคู่สร้างได้นะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่อยู่ทางประชาอุทิศทุ่งคูพระประแดงนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเจ้ากุ้งหลงลูกเสิร์ฟเจ้าโยโอ้โห เอาละครับตอนนี้น้องนาบุญกับ เจ้าโยขึ้นนำ 4-2 นะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั้ง24ท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เอาแล้วน้องเฟสเตะไม่ข้ามนะครับ โอ้โหตอนนี้น้องนาบุญขึ้นนำไป5-2นะครับ โยเสิร์ฟไปน้องเฟสเปิดไม่ออกต้องยกเองเอาว่าไงข้ามหัวมาโอ้โหน้องนาบุญ โอ้ย เอาน้องนาบุญเปิดพี่โยยกขึ้นไปเตะโอ้โห นี่นะครับน้องนาบุญอายุเพิ่ง10 กว่าเองนะครับ น้องต้าน้องต้า น้องต้านาบุญเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ น้องเพชรอ่ะ ครับ น้องนาบุญเพิ่งอายุ12นะครับ ฝั่งน้องเฟสเพิ่งอายุ14นะครับ แลกข้ามนะครับฝั่งน้องนาบุญแลกข้ามกับน้องเฟสนะครับน้องนาบุญอายุ12นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกขึ้นไปน้องนาบุญว่าไงหยอดโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ยกห่างไปนะครับไม่เตะนะครับกะว่าจะแตะหยอดนะครับไม่ข้าม เอานะครับเต้าน้องเฟสไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มเป็น3-6เอ้าน้องนาบุญโอ้น้องนาบุญเปิดแตกโอ้โห ดึกๆมีแน่นอนครับเหลี่ยมซ้อมนะครับผู้หญิงข้ามหัวนะครับ เพราะพรุ่งนี้วันเกิดท่านสารวัตร สมพรใจสิงหนนะครับจัดที่ สนามตะกร้อราชวิถีนะครับวันเกิดท่านนะครับพรุ่งนี้ จะจัดงานวันเกิดท่านสารวัตร สมพรใจสิงหนหรือสารวัตรต้นนะครับ แล้วก็จะมีตะกร้อคู่นัดพิเศษนะครับ ผู้หญิงแลกข้ามหัวนะครับ กับผู้หญิงนะครับ เป็นเหลี่ยมสนุกเฮฮาปาร์ตี้ที่จัดกันภายในนะครับ ครับน้องนาบุญ โอ้โห น้องนาบุญฉลาดนะครับแตะหยอดเบาๆนะครับ ทักทายนะครับสมาชิกทั้ง23ท่านนะครับที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ เราไลฟ์สดกันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ ถือว่าคุยกันยาวๆนะครับวันเสาร์นะครับเจอกันที่สนามพัฒนาการ32นะครับ แอดมินยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะไปพัฒนาการ32หรือจะไปสนามนวลจันทร์อารีนาแห่งใหม่นะครับ ถ้าอยู่ใกล้บ้านหน่อยก็สนามพัฒนาการ32ครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไม่ข้าม เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดแตกนะครับเจ้าโยนะครับโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ ในความอนุเคราะห์สนับสนุนการไลฟ์สดโดยเดชธนาคู่สร้างนะครับหรือป๋าพงนะครับ เอายกเอาน้องนาบุญว่าไงเตะเอาเรียบร้อยโอ้โห นี่เพิ่งอายุ12นะครับน้องนาบุญนะครับ เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวนะครับยกเข้าจุดน้องนาบุญเตะหายทันแน่นอนนะครับ ปกติมาซ้อมที่สนามราชวิถีนะครับน้องนาบุญกับน้องเฟสนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟออก ตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆสนามนะครับสนามสวยมากๆนะครับยอมรับเลยครับสนามราชวิถีนะครับ ที่เห็นข้างหลังเขียนว่าราชวิถีนั้นเป็นลูกตะกร้อนะครับ ลูกตะกร้อร้อยเชือก ร้อยลวดนะครับ ทำเป็นว่าราชวิถีนะครับแล้วก็แขวนอยู่บนต้นไม้ที่มองเห็นเป็นลูกๆนะครับเป็นลูกตะกร้อนะครับ มีอยู่ประมาณร่วมๆ100 ลูกนะครับเป็นตะกร้อเก่านะครับแล้วก็ ไปทำเป็นสีสันบนต้นไม้นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูงๆนะครับดูนะครับ ที่แขวนอยู่นั่นเป็นลูกตะกร้อนะครับ เป็นลูกๆนะคือลูกตะกร้อนะครับ อ๋อสนาม ที่พูดมาเมื่อกี้ถ้าเป็นสนามที่รามอินทราคือรามอินทรา40แยก35สนามเดิมนะครับแต่แอดมินตั้งให้เป็นชื่อเก๋ๆหน่อยนวลจันทร์อารีนาหรือรามอินทราอารีนาก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะครับ มีที่ได้ยินข่าวมานะครับเพราะว่าลงรายการไว้มีเจ้าแป๊ะกับเจ้าจีนนะครับที่สนาม รามอินทรานะครับนวลจันทร์นะครับ เจ้าแป๊ะกับเจ้าจีนเดี่ยวเข่านะครับ วังสามหมอนะครับวังสามหมอบุกรามอินทรานะครับ พวกเจ้าเจิ้นเจ้าจีนเจ้าฟองนะครับ มีเตะนะครับเดี๋ยวเด็กเสเพนะครับเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไว้ให้นะครับ ว่ามีใคร ลง มั่งนะครับที่สนามรามอินทรานะครับสนามไอ้นวลจันทร์แห่งใหม่นะครับชื่อก็สนามเดิมนะครับแต่ผมเปลี่ยนชื่อให้มันเก๋ๆเฉยๆอย่างงนะครับคุณเด็กเสเพเดี๋ยวผมจะ ลงโพสต์ให้นะครับ ในตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับพรุ่งนี้ที่สนาม จะมีใครมั่งที่สนามรามอินทรานะครับวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลง ในโพสต์ตะกร้อไฮไลท์มันๆให้นะครับ แต่ทางสนามเขาบอกว่าอาจจะไลฟ์สดได้นะครับถ้าไลฟ์สดได้ผมจะไปรามอินทราก่อน ช่วงหัวค่ำไปถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วหลังจากเที่ยงคืนผมอาจจะไหลไปที่พัฒนาการ32เพราะว่า พัฒนาการ32พรุ่งนี้จะเป็นตำนานมีแค่ชื่อนะครับ กำลังรอหาสนามสร้างใหม่อยู่นะครับสนามพัฒนาการ32พรุ่งนี้จะเหลือแต่ชื่อนะครับแต่มีคู่อัดแน่นในรายการที่โปรโมเตอร์ฟูลงไว้ทั้งหมด15คู่นะครับที่สนามพัฒนาการ32แต่จะดูใครเป็นคู่เอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดี๋ยวผมถามโปรโมเตอร์ฟูให้นะครับ แต่สนาม นวลจันทร์รามอินทรานะครับมีหลายคู่นะครับที่เป็นคู่ใหญ่ๆนะครับ มีอยู่หลายคู่นะครับ เดี๋ยวผม หน้าจอให้นะครับพรุ่งนี้แล้วก็จะลงโพสต์ไว้ให้นะครับว่าที่รามอินทรามีทั้งหมดกี่คู่อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะ แคป แล้วก็ลงในโพสต์ตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับว่าที่รามอินทรามีทั้งหมดกี่คู่คิดว่าคู่ไหนจะเป็นคู่เอกนะครับ แล้วก็ที่นวลจันทร์นะครับโอ้ที่พัฒนาการ32มีทั้งหมด15คู่นะครับที่ลงไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปก๊อปปี้หน้า โพสต์ของโปรโมเตอร์ภูแล้วมาลงในเพจให้นะครับ แต่ แอดมินอาจจะไปทั้งสองสนามนะครับหัวค่ำอาจจะไปที่รามอินทรานะครับ แล้วก็รอบดึกคงมาต่อที่ พัฒนาการ32แต่จะไปทั้งสองสนามนะครับเพื่อให้แฟนตะกร้อได้ติดตามกันนะครับถึงไม่ได้ไปทั้งสองสนามขณะมีถ่ายทอดจากสนามไหนๆก็จะแชร์เข้ากลุ่มให้นะครับ เข้าไปดูในเพจคนรักตะกร้อนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแชร์เข้าไปดูให้เพราะแอดมินมีอยู่2เพจนะครับเพจคนรักตะกร้อแล้วก็ตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวแล้วอีกเพจหนึ่งนะครับตะกร้อในสายเลือดนะครับ ที่แอดมินอาจะไลฟ์สดอยู่ซึ่งแอดมินก็ดูแลอยู่มันจะแชร์เข้าไปให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามกันนะครับ เอาละครับน้องนาบุญเตะหยอดโอ้โหหยอดไม่ข้ามนะครับ เอาละครับแต้มไล่มาใกล้จะทันนะครับน้องเพชรกับเจ้ากุ้งไล่มา10-11นะครับโอ้โห ไลฟ์สดก็เยี่ยมเลยครับสนามรามอินทรา40แยก35นะครับ ใช่ครับเป็นสนามรามอินทรา40แยก35สนามของพี่สิมนะครับ แต่ผมเปลี่ยนชื่อให้มันเก๋ๆเฉยๆเป็น รามอินทราอารีนาหรือนวลจันทร์อารีนาอะไรก็ว่ามันไปนะครับ เพราะทางสนามบอกว่า ต้องรอดู confirm วันศุกร์ให้คำตอบว่าจะไลฟ์สดได้หรือไม่นะครับ แต่การันตีแล้วว่า ไลฟ์ได้นะครับแต่รอคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้ายืนยันว่าไลฟ์สดได้แอดมินก็จะไปที่สนามรามอินทราก่อน ก็เอาสัก 4-5 คู่อาจจะเจอคู่เจิ้น โอ้อาจจะเจอคู่จีนกับ เจ้าแปะนะครับแปะเมืองน่านนะครับเดียวเข่านะครับ พอเดินสายจากวังสามหมอนะครับ เอาพูดเหมือนดีทำเหมือนเดิมครับบางขวางรายงานตัวเอาขอบคุณมากครับ อยู่ใน ที่เขาอยู่ในเรือนจำก็นอนดู เอาละครับเสิร์ฟไปเอาเปิดเจ้ากุ้งยกเข้ามาน้องเฟสว่าไงเตะเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับโอ้โหน้องเผลอแป๊บเดียวแล้วครับน้องเฟสไล่ขึ้นมาเท่ากันที่11-11นะครับ เอาละครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ถือว่าสนามนี้สวยนะครับ ไฟสว่างด้วยนะครับเป็นสนามซ้อมของทีมงานราชวิถีนะครับแล้วก็สารวัตรต้นนะครับซ้อมที่นี่นะครับ เอาละครับน้องเฟสว่าไงเตะโอ้โหเอาโดนเกี่ยวโอ้ย เตะโอ้ย ลูกเกี่ยวนะครับเมื่อกี้ สุดยอดนะเกี่ยวได้นะครับแต่น้องเตะไม่ข้าม โอ้โห เจ้าต้าพี่ชายอุชาได้ช็อตเด็ดนะครับน้องนาบุญเกี่ยวได้นะครับ เอาละครับแต้มยังเท่ากันอยู่นะครับ11-11 เอาละครับ เอากุ้งเสิร์ฟมา ออกโอ้โห ขอบคุณนะครับบางขวางรายงานตัวครับเอาสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ อาจจะโม้คุยกันยาวๆนะครับ ไม่ว่ากันนะครับถือว่ามาเล่าสู่กันฟัง แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะแคปให้นะครับแคปแล้วลงโพสต์ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆกับคนรักตะกร้อให้นะครับว่าที่สนาม รามอินทรามีใครเตะมั่งนะครับใครเจอใครนะครับ แล้วก็สนามพัฒนาการ32ใครเจอใครนะครับ มันแน่นอนครับวันเสาร์นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกเข้าไปน้องนาบุญว่าไงเตะยอดโอ้โหเจ้ากุ้งเปิดได้เจ้ากุ้งยกเข้ามาน้องเฟสว่าไงเตะเต็มข้อร้อยเต็มเอาอุ้ย เกี่ยวติดนะครับแต่ไล่ไม่ทันนะครับ เอาแล้วจากที่ไล่ตามมาน้องเฟสขึ้นนำนะครับ12-11ความมันมานะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ฝากถ่ายรูปน้องนาบุญกับน้องเฟสให้นำเด้อครับป่าโอ้เดี๋ยวจัดให้เมื่อคืนก็ถ่ายรูปผู้กองต้นให้แล้วไอ้สารวัตรต้นให้แล้วไอ้สมพรใจสิงหนน่ะป่ายังไม่ได้ส่งไปนะเมื่อคืนถ่ายไปให้แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปน้องนาบุญกับน้องนาบุญอายุ12น้องเฟสอายุ14เดี๋ยวจะถ่ายคู่แล้วก็ถ่ายเดี่ยวให้นะเดี๋ยวจะส่งไปให้นะน้องไอ้เจ้า แอดมินอีกคนหนึ่งนะครับแอดมินในเพจนะครับ หนองบัวขาวนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเก้งใจกันนะครับคนศรีสะเกษนะครับผมคนศรีสะเกษนะครับ น้องบัวขาวคนศรีสะเกษนะครับ แอดมินอิ๋วหรือป๋าพงมาไลฟ์สด ส่วนแอดมินบัวขาวก็มาคัดกรองว่า ไฮไลท์มันๆนะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตาม เอาโดนเกี่ยวเจ้าโยยกเข้าไปน้องนาบุญเตะเรียบร้อยอุ้ย เอาแล้วครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับ12-12โอ้โหสุดยอดนะครับน้องนาบุญนี่เพิ่งอายุ12นะครับ เกม15ใช่ไหม อ๋อ เอาละครับมีแก้อายุด้วยครับน้องนาบุญบอกเจ้าเฟส15นะครับไม่ใช่14เอาแล้วเกมไม่เกมหรือยังไม่เกม ตอนนี้เล่นเกม15นะครับ น้องนาบุญขึ้นนำนะครับ13-12เจ้าโยเสิร์ฟไปเจ้าเฟสเปิดเจ้ากุ้งยกเข้ามาน้องเฟสว่าไงเตะโอ้โหเตะเข้าป่าเขาดงแล้วโดนน้องนาบุญทักว่าอายุ15แล้วเตะออกซะเลย โอ้โห น้องนาบุญทักบอกไม่ใช่14นะครับ15แล้ว15พอทัก15ปั๊บเตะออกทั้งสองลูกเลย เอาครับเอาโยเซอร์ไป เอาออกนะครับโอ้โห นี่นะครับเด็กฝึกหัดมาฝึกซ้อมที่สนามราชวิถีนะครับ นู่นสาวๆเดินอยู่ข้างสนามครับมีศึกแรกข้ามหัวนะครับเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับเอ้าน้องนาบุญเปิดเจ้าโยยกเข้าไปน้องนาบุญเตะยอดโอ้โหโดนเจ้ากุ้งเปิดเข่าน้องเฟสโอ้โหเอาแล้ว14-12เกมไม่เกมอยู่ที่จะเสิร์ฟข้ามไม่ข้าม เอาเสิร์ฟไปแล้วน้องเฟสเปิดหัวเจ้ากุ้งยกเข้ามาเอาน้องเฟสเตะโอ้โหจบเกมแล้วครับน้องเฟสเตะติดเน็ตครับโอ้โห ใช่ครับน้องนาบุญกับน้องเฟสน่าจะเป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามมองติดตามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบเกมก่อนนะครับสวัสดีครับ น้องนาบุญกับเจ้าโยชนะไป15-12นะครับขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ